สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมานำเสนองาน assignment นะคะ โดยโจทย์ก็คือให้ใช้ ESP 8266 นะคะ หรือว่า ESP 32 เนี่ยจำลองจาก Wokwi นะคะ ต่อกับเซ็นเซอร์อะไรก็ได้นะคะ กับควบคุมอะไรก็ได้นะคะ โดยผ่าน NETPIE Dashboard ค่ะ แล้วก็ให้ config ให้แจ้งเตือนผ่าน LINE ค่ะ โดยในที่นี้นะคะ ก็จะใช้ ESP 32 นะคะต่อกับ LED นะคะ โดยเราจะจำลองผ่าน Wokwi นะคะ โดยเราเนี่ยจะให้จะควบคุม LED นะคะ ให้ on กับ off นะคะ ให้ LED on เนี่ยกับ off เนี่ยผ่านทาง NETPIE Dashboard ค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นในส่วนของการแจ้งเตือนผ่าน LINE ค่ะ โดยเราจะสามารถปรับอุณหภูมิและความชื้นนะคะ ได้จากตรงนี้ค่ะ เมื่อเราทำการปรับค่าอุณหภูมิกับความชื้นนะคะทางหน้าต่าง NETPIE Dashboard เนี่ยก็จะเปลี่ยนไปตามกับค่าอุณหภูมิและความชื้นตามที่เราปรับค่ะ แล้วเมื่ออุณหภูมิและความชื้นนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงค่ะมันก็จะแจ้งเตือนผ่าน LINE Notify ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ